สวัสดีครับ นี่เป็นพิธีการชั่งน้ำหนักครับ ของนักมวยที่จะทำการแข่งขันในวันเสาร์ ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นรายการ The Fighter World Boxing นะครับ ทางช่อง Workpoint กด ยี่สิบสาม ครับ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที ครับ
โป๊กโป๊กชั่งน้ำหนัก
บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ สีสัน มีโปรโมเตอร์ชาวจีนครับ โปรโมเตอร์เบอร์ต้นๆเลยครับของจีน ลิวกังนั่นเนี่ยใส่สูท มาด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ให้การสนับสนุน มวยของ ที แอล Boxing Promotion หรือ The Fighter World Boxing นะครับ ล่าสุดก็เอานักมวยไปต่อยที่จีนครับ สองคน นะฮะ อาจจะมีการแลกมวยมาเป็นแมวมองครับ ดูว่ามวยตัวไหน เอ่อ เข้า เข้าหูเข้าตานะครับ ก็จะเอาไปต่อยที่จีน ไปปั้นร่วมกัน ส่วนกรรมการผู้ควบคุมการแข่งขันครับ อาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์คนเดิมนะครับ ดับเบิลยู บี เอ Asia ใส่สูทนะครับ ใส่แว่นที่ยืนอยู่ ใกล้ๆตาช่างครับ มีการดูแลอย่างใกล้ชิดจากโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันครับ คุณเอี้ยงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์
It's a little strange, right? Yeah. Make it friendly. Oh, you have uh, just to make it friendly, like this. It's a little M I R I N N. This just look, you know, uh, better.
Yep, thank you.
Something. Well, they, they put Space Plus, but uh, Space Plus is inside.
Yeah.
And it's for the family.
Yeah.
You will love it.
Yeah, yeah, we were there.
นักมวยที่จะทำการแข่งขันนะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า คู่นะครับ แล้วก็ทั้ง ห้า คู่นั้นมาชั่งน้ำหนักในวันนี้ครับ
那个帐篷准备了，帐篷准备了。
เอาคนที่อยู่ในกล้องนี้ก่อนแล้วกันครับ เป็นนักมวยหญิงนะครับ สิริธรพ้นภัยครับ ในน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ รู้สึกว่าจะประกาศ สี่สิบหก กว่า ผ่านแล้วครับ ส่วนคู่ชกของเขาเป็นนักมวยจีนครับ จางเหมิงนะฮะ ผ่านนะครับ
We'll have to take photo of this.
น่าจะเป็นมวยสร้างจากจีนนะครับ เห็นทีมงานมาโปรโมทกันเต็มที่เลย <laughs>
โจโจเข็มขัดด้วย
นี่ครับคู่เอกของรายการครับ
ไปเลย
แสงอาทิตย์
วันนี้
หรือภูบดินทร์ยูฮันเงาะครับ
วันนี้มีนักมวยหญิงเลยนะฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มีนักมวยหญิงนะเดี๋ยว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 ลองพักหัวคามให้ดูบรรยากาศนิดนึง
คู่เมนไฮไลท์ของรายการ
เดี๋ยวนะฮะ เอานักมวยวันนี้มีนักมวยหญิงเหรอ มีนักมวยหญิง ชกคู่ไหน
อืม
เดี๋ยวนะฮะชกคู่สุดท้ายเลย
เนี่ยครับแสงอาทิตย์ เจ้าของทรงผม ที่เป็นไฮไลท์ตลอดตั้งแต่ เราเห็นเขาชกสากลมานะครับก็ตัดผมสวยๆแบบนี้มาตลอดนั่นแหละครับ นี่มีมีคนนี้มาด้วยครับ สวยที่สุดในวงการแล้วครับ อ่าแฟนของ รถถังจิตเมืองนนท์ครับผมสวยจริงอะไรจริงครับ <laughs> น้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับเป็นการป้องกันแชมป์ WBA Asia รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับ
อย่างเป็นอาการเลยวันนี้แสงอาทิตย์เพิ่งขึ้นช่างแล้วนะช่วงนี้ นี่คือเสี่ยเอี้ยงนะฮะถือเข็มขัดแชมป์อยู่
อ๋อเดอะดอเดอะดอ
อาจารย์เฉลิม
ใช่ครับ
อาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์นะเป็นท่านท่านตำแหน่งอะไรนะ
ครับ
ตำแหน่งท่านเป็นอะไร
ผู้ควบคุมการแข่งขัน
อ๋อผู้ควบคุมการแข่งขันก็คืออาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์นะฮะ
ครับผม
ของ ดับเบิลยู บี เอ นะ
ครับ
นี่ฮะนี่ฮะ
เอาละครับเผชิญหน้ากันเรียบร้อยครับกับ
เอาละครับแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์
คู่ชิงของเขาโฮเซ่โรดาจูเนียร์ฟิลิปปินส์ครับ
ภูบดินทร์ยูฮันเงาะ กับนักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับผมโฮเซ่โรดาจูเนียร์ นี่ฮะ
ใครเสีย
นี่คือ The Fighter World Boxing นะครับพรุ่งนี้ชกที่ อาร์ ซี เอ นี่แหละฮะเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะ สเปคพัทนะครับผมบางกอกหรือว่า อาร์ ซี เอ นี่แหละนะครับผมอ่ะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ ชั่งน้ำหนักเป็นทางการ ฟิลิปปินส์กับประเทศไทยนี่หน้าตาก็คล้ายๆกันนะฮะ ไม่ <coughs> ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ <coughs> ชาวเอเชียด้วยกัน
เอาละครับ face to face เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ฮะ เผชิญหน้ากันแล้วนะครับ
ดูสายตานะครับของนักมวยทั้งคู่ครับ แม่
ขออนุญาตนิดนึงครับ
มัน
แสงอาทิตย์แสงอาทิตย์
มันดูงดงามดู
แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์
มีคุณค่าเหลือเกินครับ กับการที่จะได้เข็มขัด ดับเบิลยู บี เอ Asia หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เส้นนี้ไป นะครับพรุ่งนี้ครับลุ้นกันครับ ว่าจะป้องกันแชมป์ต่อได้หรือเข็มขัดจะเปลี่ยนมือครับ เพราะว่าทีมงาน The Boxing ที แอล นะครับเขาก็จะจัดมวยจริงอยู่ตลอดหมายความว่าเป็นมวยที่ มีฝีไม้ลายมือครับเหมาะสมเพื่อเป็นบันไดครับในการปูทางไปสู่สถาบันใหญ่ นะครับและเรตติ้งก็เป็นเรตติ้งเบอร์ต้นๆนะครับเท่าที่ผมรับทราบ จากทางคุณเอี้ยงมานะครับหนึ่งกว่าตลอดนั่นหมายความว่า ในขณะที่ไลฟ์สดครับ มีคนที่ติดตามชมของเขานี่หลักล้านครับ ซึ่งในระดับมวยสากลก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ ที่มีผู้ชม ถึง หนึ่งกว่าขนาดนี้ครับ เรียบร้อยครับพิธีชั่งน้ำหนัก นะครับ ทั้งห้าคู่ประกอบไปด้วยศักดิ์ กิติปัญญาอภิวงศ์พบกับปูย่าฟามาฮีชาวอิหร่านครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์คู่ที่สองแสงอาทิตย์ภูบดินทร์ยูฮันง้อเจอกับโฮเซ่โรดาจูเนียร์ฟิลิปปินส์ครับ ป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์หรือรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท ครับแล้วก็คู่ที่สามครับฉลามศึก ทัศพงศ์ศรีขาบเจอกับทีปกรณ์ปานเกษมสี่สิบสาม กิโลกรัมครับคู่ที่สี่นันทชา ภูมิคอนสารเจอกับเด่นหนองบัววัด วันพิชิตสิริพนาครับหกสิบห้ากิโลกรัมแล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่มวยหญิงครับเนี่ยฮะไปยืนเผชิญหน้ากันอยู่นี่ครับสิริธรพ้นภัยเจอกับจางเหมิงชาวจีนครับสี่สิบแปด กิโลกรัมครับ มวยไทยเราจะได้ความสดนะครับดูแล้ว อายุน่าจะน้อยกว่า นะครับแต่เสียเปรียบเรื่อง รูปร่างครับ ในขณะที่จางเหมิงนั้น สูงกว่าโปร่งกว่าครับ อายุมากกว่าก็น่าจะมีประสบการณ์ที่มากกว่าครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นมวยสร้างของทางจีนด้วยนะครับคู่นี้นะครับนอกจากแข่งความสวยแล้วครับยังแข่งฝีมือกันด้วยครับของจริงครับพรุ่งนี้เจอกัน วันเสาร์ นะครับทางช่อง Workpoint ครับดู backdrop ด้านหลังครับผมสวยไหมครับ
ครับผม นี่ก็คือ น้องพรพ้นไทยนะครับ จาก เนี่ยน้อง เป็นคู่มวยหญิงที่น่าติดตามนะวันนี้ นักมวยไทยเราเสียเปรียบรูปร่างนะครับ
ยังยัง
หางเนี่ยไม่เสียเปรียบ
ยัง ยังยินข้างจันเหลิมอ่ะ
โอเคครับนี่นะครับนี่คือ นักมวยหญิงจากประเทศจีนเนี่ยใส่ชุดสีขาวนะครับในผมเอาละครับผมเดี๋ยวเราก็จะการ
เอาละครับเสร็จสิ้นพิธีการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นพิธีการ ประชุมกติกาครับจะประชุมกันเฉพาะผู้ที่มีการชิงแชมป์ป้องกันแชมป์นะครับ นั่นก็คือแสงอาทิตย์ภูบดินทร์ยูฮันง้อครับ เนี่ยฮะเจ้าของสถิติ ชนะสิบหกไม่เคยแพ้ใครไม่เคยเสมอใครครับ เจอกับโฮเซ่โรตาจูเนียร์ ชนะแปดแพ้สองเสมอสองครับชาวฟิลิปปินส์ อ่ะ
โอ้โหมวยไทยชกมากี่ครั้ง
จำไม่ได้
จำได้ไหม อ่าแล้วแล้วแล้วทำไมถึงก้าวมาชกมวยสากลอาชีพ
ชกมวยสากลครั้งแรกนะครับ
หัวหน้าค่ายบอกว่าให้ลองชกสากลดู
เออเอาพ้นภัยนี่ค่ายของประเสริฐพ้นภัยค่ายค่ายใครนะ
ไทยแลนด์ยิมค่ะ
อ๋อ โอ้โหอายุเท่าไหร่ครับ
อายุปีนี้ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีตั้งเป้าไงเนี่ยครับชกมวยสากลอาชีพ
ก็ลองดูก่อนค่ะเผื่อจะมาถูกทาง
อืม อ่าถ้าเกิดถูกทางก็ไปได้สวยเลยนะเจอนักมวยชาวจีน หาที่เขาไหม ยูทูบอ่ะ ไม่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 รู้เลยว่าเขาเป็นมวยยังไง ไม่รู้เลยได้เปรียบรูปร่าง
เจอวันนี้วันแรก
ได้เปรียบรูปร่างนะ เราหนักใจไหม ไม่ไม่หนักใจไม่หนักใจเหรอ โอ้โห มั่นใจเอาเขาลงไหม มั่นใจมั่นใจต่อยเขาลงไหมเนี่ย
ก็ต่อยปกติ
ปกตินะ
ถ้าคิดมากมันก็ต่อย
เออเป็นมวยยังไงซ้ายหรือขวา โอ้ นะ น้องน่ารักมากเลยนะ ก็ เขาน้องเป็นนักมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะ อายุอะไรครับอายุ ยี่สิบสี่ปี นะก็ไม่เยอะนะ นะก็ทำงานไปนะมีโอกาสก็ เดี๋ยวจะเลี้ยงเขาปั้น นะ เอามาให้คนฟังเลยเนาะ
ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ศิริธรนะศิริธรพ้นภัยนะครับนี่ฮะน้องมาชิมลางเป็นครั้งแรกเลยเนาะอ้าวครั้งแรกในชีวิตในการชกมวยสากลอาชีพนะครับติดตามน้องด้วยกันนะ ดูไว้เดี๋ยวไปคุยกับเสี่ยเอี้ยงไป ผมมองว่าอะไรเงี้ย
不用不用，就这样就这样。
อ่ามีขายไว้เลยนี่ทรงผมนี่ทรงผมนี่มัน อ่าเป็นเป็นสัญลักษณ์ของ อ่าศาสนาอิสลามป่ะหรือไง
อ่าเป็น
ใช่ไหม
เดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนครับอ่าเดือนที่
คือ โอ้
มุสลิมถือศีลอดครับผมแล้วก็
โอ้
เราก็เลยตัดเพื่อเอาบารักัตสักหน่อยครับ
เออนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูผมหน่อยนึงนะ
ครับ
นี่นะโอ้โหนี่นี่คือ นี่นี่คืออ่ามี มีอยู่ในเดือน
รอมฎอน
รอมฎอนด้วย
ถามนิดนึงไอเอาเอาบารากันนี่มันหมายความว่าไงครับ
เออ
ก็เหมือนกับว่าอ่าคำว่าเอาบารักัตนี่ก็เหมือนกับว่าให้เราได้มีความมั่นใจแล้วก็ เหมือนกับว่าเราเชื่อมั่นในพระเจ้าอยู่แล้วด้วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มีความมั่นใจแล้วก็
ก็เหมือนก็เหมือนว่าเป็นสิริมงคลใช่ไหม
ใช่ครับเอาสิ่งมงคลจากอ่าพระเจ้าของเราครับผมก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
อ๋อช่วง ถือศีลอดนี่กี่กี่กี่เดือนนะ
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนช่วงนี้อยู่ในช่วงถือศีลอด
หนึ่งเดือนสามสิบวัน ใช่ครับแต่ว่าตัวผมเองไม่ได้ถือศีลอดครับเพราะว่ามีชกไม่งั้นอ่าร่างกายไม่ไหว
อืมก็ยังงงว่าเอ๊ะถ้าเกิดถือศีลอดเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับก็ ตั้งแต่ตะวันขึ้นยันตะวันตกดินเลยครับ
แต่ว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับศาสนาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราไปใช้ที่หลังได้
อ่า อ๋อได้ใช่ไหมอ๋อ โอเคแล้วการเตรียมตัวฟิตซ้อมไปนี่เป็นไงบ้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ซ้อมเห็นว่าเห็นว่ามีพี่เขยมาช่วยนวมด้วย
ช่วยจนจนจนต่อยไม่ได้
รถถัง เหรอช่วยช่วยจนตัวเองต้องถอนชก
<laughs> จนหลังเสียครับใช่ครับ
หลังเสียเลยโอ้โห แล้ว รถถังก่อนที่จะไปอเมริกาเขากำชับยังไงบ้างเขาเขาบอกไง
เขาก็บอกให้ทำเต็มที่ครับแต่เขาคำสอนคำแนะนำ
อ่า อ่านะก็ พี่เขยเนาะ
ครับ
อ่าเรามั่นใจไหมเนี่ยไปเนี้ยกับนักมวยชาวฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ ก็ทำเต็มที่ครับอะไรอย่างนี้
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอ
ครับ
ศึกษาเทปเป้า
ก็ดูดูแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ใช้ได้ครับเก่งนะ
เก่ง เอ่อเสี่ยเอี้ยง บอกไหมว่าอีกสักกี่ไฟที่เราจะไปลาสเวกัสอ่ะ
ก็อยู่ที่อันดับโลกครับ
อ่าตอนนี้อันดับเท่าไหร่แล้วนี่
สิบสองครับ
สิบสองสิบสองเข้า ranking ยัง
อันดับขึ้นมาสิบสองครับ
เขาแรงกิ้งเรียบร้อยแล้วครับ
เข้าเข้าเรียบร้อยแล้ว
ก็คือหนึ่งในหนึ่งในสิบห้าถ้าเกิดมีโอกาสก็ได้ชิงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อถ้ามีโอกาสได้จริง ป้องกันแชมป์กี่ครั้งแล้วนี่ ดับเบิลยู บีเอ
เจ็ดครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดครับ
Asia ครั้งเจ็ดแล้ว ร้อยสี่สิบปอนด์
ครับ
ถ้าไปถ้าไป ถ้าไปเอ่อ ไประดับโลกเนี่ยมันมันมันเรามุ่งมุ่งไปกี่ปอนด์
ก็ร้อยสี่สิบเนี่ยครับ
รุ่นนี้เลยใช่ไหมเป็นน้ำหนักที่เราทำได้เลย
ครับ ใช่ครับ
เสียเปรียบไหมถ้าเกิดไป ไปไป
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่เสียเปรียบนะร้อยสี่สิบไม่เสียเปรียบ อ่า เอาเอาวันนี้กองเชียร์มาเยอะเลยเนาะ
ครับ
ชั่งน้ำหนักนะพ่อแม่มาด้วย
ครับ
โอ้มากัน เกือบหมดครอบครัวเลยมั้ง นะ
ครับผม
อ่ะ ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยเนาะ
ครับก็ฝากแฟนมวยทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพรุ่งนี้ก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่และดีที่สุดครับผม
อ่าชื่อจริงว่าภูบดินทร์เหรอโอ้นี่ใช้ชื่อจริงด้วยเนาะ
ครับผม
นะใช้ชื่อจริงเลย
ก็ เจ แอล เดี๋ยวนี้ให้ใช้ชื่อจริงด้วย
ใช้จริงหมดเลย
ครับ
อ่าภูบดินทร์อยู่งานเงาะเลยใช่ไหมอายุเท่าไหร่เลย
ตอนนี้สิบเก้าปีครับ
อ๋อสิบเก้าพอดีนะโอเคเลยเอาละครับไปเดี๋ยวมาโลกต้องไปถามคนนี้ไปน้องมวยต้องไปถามคนนี้นี่นี่นี่เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง นี่คือ ผู้ที่จะให้คำตอบสุดท้ายนะครับผม
นาน
นี่ฮะ
ครับแป๊บนึงแป๊บนึง
หล่อเฟี้ยวเลยนะครับโปรโมเตอร์เป็นโปรโมเตอร์ที่หล่อเฟี้ยวเลย
เอาได้มาเลยมาครับนี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
อ่ะ
ไลฟ์หรือวิดีโอครับ
ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพูดถึงเส้นทางของ ของนี่เลยฮะของแสงอาทิตย์ติดเป็นไงบ้างครับ
แสงอาทิตย์ตอนนี้ถ้าวัดในค่ายที
ครับ
แอล นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่อันดับขึ้นขึ้นเร็ว
โอ้
ขึ้นเร็วตามลำดับ
อืม
เฉพาะในปีนี้เนี่ยขึ้นมาสามอันดับแล้ว
โอ
นะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบสองแล้วก็
้ ครับผม
เชื่อว่าถ้าถ้าชกต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยผมว่า
อืม
ภายในสักครึ่งปีนี้ลุ้นลุ้น top สิบลุ้น top สิบ
ลุ้นเลยใช่ไหมฮะ
top สิบครับ
ท็อปเทนมีโอกาสที่จะชิงแชมป์ได้เลย
ก็จริงๆอันดับสิบสองเนี่ยก็มีโอกาสอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายิ่งอันดับสูงเท่าไหร่เนี่ยผมว่ามันมันก็ยิ่งจะมีโอกาสมากมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ อืมอืม
นะครับแล้วก็ใจผมตอนนี้ก็จริงนะ
ครับ
ทำ ที แอล มาสามปีแล้วตอนนี้อยากให้มีนักมวยได้ได้ชิงแชมป์โลกเขาบ้างนะครับ
เออครับถ้าถ้าชิงเนี่ยคิดว่าน่าจะไปลาสเวกัสหรือว่าเมืองไทย
จริงๆก็แล้วแต่ โอ้ผมว่าแล้วแล้วแต่มากๆในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
ครับผม
แล้วแต่แต่โอเคถ้าเกิดตลาดใหญ่จริงก็คงเป็นที่อเมริกา
เออไปที่ไปไปหอบเงินที่นู่นดีกว่า
นะครับ ใช่ครับแต่พูดตรงๆนะ
ครับ
แสงอาทิตย์ณตอนนี้เอาให้ มีโอกาสได้ชิงอ่ะ
เออ
พร้อมไปหมด
เพราะว่าถามน้องบอกว่าเจ็ดไฟต์ละคือคือคือป้องกันแชมป์เจ็ดครั้งแล้ว
นะครับ ครับ
ไฟต์นี้เสี่ยเอี้ยงทำไมเลือกนักมวยชาวฟิลิปปินส์มามามาชกกับน้อง
คือบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฟนี้ที่หมายมันปั้นมือไว้ตั้งแต่แรก
ครับ
จะเป็นนักมวยอินเดียครั้งที่แล้ว
อ๋อ
นะครับเวลาลาบูเอียที่ต่อยกันสนุกมาก
อืมอืมอืม
อืมอืม
แล้วก็ซึ่งไฟนั้นบอกเลยว่าผมมามองผมก็มองแสงอาทิตย์ชนะ
อืม
เออ
แต่เชื่อไหมว่านั้นมีคนดูไลฟ์ใน YouTube เนี่ย ห้าพัน กว่าคน
อืม
กังขา
เป็นคนอินเดียดู สามพัน กว่า
โอ้โห เยอะ
ด่าเราด่าเราทั้งด่าเราทั้ง
อืม
สามพัน
ประเทศเขาใหญ่
อืม
ด่าด่าเราทุกคนหาว่าเราโกง
เอ้าทำไมเขาทำไมทำไมเขา อ๋อเหรอ
ผมก็โกงอะไรผมก็คิดในใจผมดูยังไงผมก็ไปซาวกับแฟนมวยนะ
ครับผม ฮะ
ผมก็ไปถามแฟนมวยไทยว่าเฮ้ยถามจริงดูคู่นี้เป็นยังไง
เออ
ทุกคนก็บอกดูแสงอาทิตย์ชนะแต่โอเคสูสีไหมสูสี
เออ โอ้
แสงอาทิตย์อาจจะไม่ไม่เด็ดขาดเท่าไหร่สำหรับในในไฟที่แล้ว
อืม
ครับผม
แต่ดูโดยรวมแล้วเราชนะ แต่ก็ยังไงก็เราคนอินเดียด่าโอ้โหเข้ามาใน
อืม โอ้โห
เข้ามาในเพจผมจะเลิกฟอจะเลิกดู ผมว่าโอเคใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้อ่าตอนแรกผมเลยจำเป็นไปที่ว่าจะให้เขา
เออ
rematch ทันที
อ๋อครับผม
นะครับแต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาฝั่งนู้นเริ่มมีอาการไม่พร้อม
อืมอืม
ไม่พร้อมทีนี้ก็เลยเฮ้ยงั้นต้องหาตัวมาแทนละที่ที่สมน้ำสมเนื้อ
ครับ
นะครับก็ติดต่อทาง Pico Santic matchmaker ชาวฟิลิปปินส์
ฮะ
เขาก็เสนอตัวนี้มา แล้วดูแล้วโอ้ตัวนี้ดี
อืม
นะครับใช้ได้เลยชนะแปดครั้งอาจจะมีแพ้สองครั้งแต่เป็นการแพ้ครั้งแรกเนี่ยคือ
อืม
เมื่อต่อยครั้งแรกในชีวิตเขาแพ้หนึ่งครั้ง
อืม ครับ
แล้วก็มีแพ้ครั้งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่าโอเค
อืม ตอนนั้นนี่ชนะชนะหมดเลย
ถือว่าโอเคเลยตอนนั้นชนะหมดเลยก็ถือว่าโอเคผมว่าเฮ้ย
โอ้
แล้วตัวนี้สมน้ำสมเนื้อ
ครับ
ครับก็เลยได้คู่ชกคนนี้มาชกกับแสงอาทิตย์ในการชกครั้งนี้
อ๋อครับผมถือว่าเป็นนักมวยที่น่าน่ากลัวกับกับกับด่านตรงนี้
ครับดูจาก
ใช่เลยครับ
เอ่อตรงนี้นะ
สถิติแล้วถือว่าเป็นนักชกฟิลิปปินส์ที่อันตรายอีกคนหนึ่งเลย
เออ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ประมาทไม่ได้นะ
ก็ผมว่าแสงอาทิตย์ตอนนี้แฟนมวย ชาวไทยค่อนข้างให้ความสนใจนะ
อืม
ค่อนข้างคาดหวัง
ครับ
ผมจะจัดมาเจอตัวไหนเนี่ยถ้าผมถ้าเป็นมวยแบบ ไม่ได้มีระดับนี่ โดนด่าโดนด่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องก็ต้องเลือกเลือกให้ดีๆหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็ได้พิสูจน์แสงอาทิตย์ไปในตัวด้วยว่า
อ่า
ว่าเขาเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ครับผม
ในทุกสถานทุกสถานการณ์ในในทุกๆไฟท์
ครับ
นะครับถ้าหวังจะชิงแชมป์โลก
อืม
ในในในเร็ววันนี้
เพราะว่าเพราะว่าน้องได้แชมป์ช่วงอายุประมาณสิบห้าสิบหกนะ
ครับ
ใช่อยู่ใต้เนี่ยสิบหกได้ได้แชมป์
ตอนนี้ตอนนี้นี่ ครับผม
The Fighter ตอนนั้นน่ะเอ่อล่าฝันบัลลังก์โลกเนี่ยสิบหกหมาดๆใช่ครับใช่ครับแต่หลังจากนั้นก็รู้กันว่าโอ้โหโดนโควิดเข้าไป
ครับผมที่ที่ที่ไหนไหนที่เบอร์ปาซ่า เออเออสามปี
รอแร่รอแร่อยู่นะทุกคนก็รู้ผมจัดปีปีแรกจัดไปสองไฟต์มั้งแล้วก็โควิดปีสองก็จัดไปสี่ห้าไฟต์ได้แค่นั้นเอง
ครับ ครับ จนน้องอายุสิบเก้าแล้วตอนนี้
จนมาสิบเก้าแล้วจะจะยี่สิบแล้วนะครับ
อ่า สิบเก้าน่าจะน่าจะน่าจะเริ่มเต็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 มเริ่มเปี่ยมแล้ว
เริ่มเต็มเริ่มเต็ม เริ่มเต็มสิ่งที่เรา
เออ
สิ่งที่เรากังวลไอ้เรื่องน้ำหนักนี่ยังไงน้องเขายังโฮอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่วันนี้ก็ยังโอเคก็คิดว่าน้องเขายังโฮอยู่ได้ใน ในรุ่นนี้แล้วก็ปีนี้อย่างที่บอกว่ามันต่อเนื่องละมันมันต่อเนื่องทุกเดือน
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้น อันดับนักมวยของ ที แอล ผมว่า แต่ละคนก็น่าจะ ขึ้นมารวดเร็วตามลำดับนะไม่เหมือนสามปีที่ผ่านมา
ครับครับเอาละครับนอกจากคู่นี้แล้วคู่ไหนที่น่าติดตามบ้างครับ
จริงๆคู่นี้มีมีเซอร์ไพรส์เป็นเป็นมวยหญิงอันนี้ต้องขอโปรโมทหน่อยนะครับคือเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนมวยจะงงว่าเฮ้ยเอามวยผู้หญิงจีนมาจากไหนคือ
อืมครับผม อืม
คือผมกับทางโปรโมเตอร์หลิวกังนะครับถ้าใครรู้จักเป็นโปรโมเตอร์อันดับหนึ่งนะ
ครับ อืมอืม
เป็นโปรโมเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศจีน เออเขาขอว่าเฮ้ยเขาอยากทำอะไรแปลกใหม่ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เหมือนเขาเหมือนเป็นเป็นเป็นเซเลบริตี้ของประเทศจีน
อืม
นะครับมี TikTok มีโซเชียลมีเดียมีคนตามหลายล้านคนอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
แล้วเขาอยากอยากจะมาลอง turn pro
ครับ
ไฟต์แรกที่ประเทศไทย
เอ้า นี่เขาก็ไปแลกเหมือนกัน
ไฟต์แรกนักมวยไทยก็หามาก็ไฟต์แรก
เขาเราก็ไปแลกเหมือนกัน
ผมก็อ่ะก็เรามาอันนี้ถือว่าเป็นเป็นสีสันเป็นสีสันนะครับคู่นี้น่าจะได้ชมกันทางออนไลน์เพราะจะชกคู่ที่สี่
ครับผม อ่า
นะครับจะได้ชมกันทางออนไลน์แล้วก็
อ๋อเบอร์สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ขอดูด้วย
ครับผม
อนุญาตนะครับ
อ๋อเบอร์สี่ไม่ไม่ไม่อ่า
สักกิติ สักกิตินี่จริงๆไฟต์นี้เป็นแค่ไฟต์ที่สอง
ครับ
ไฟต์ที่แล้วต่อยผมไฟต์แรกอันนี้ต้องจับตามองเลย
ฮะ
ต่อยดีมาก
อืม
ต่อยดีมากนะครับก็อันนี้ถ้าพรุ่งนี้ชกฟอร์มดีอีก
ครับ
เก็บเข้าค่ายครับ
โอ
อืม
นะครับเก็บ้เข้าค่ายนะครับ
หนทางนี่ไม่ไม่น่ายาวไกลเท่าไหร่เออถ้าเกิดโชว์ฟอร์ม
น่าจะดีใช่ครับพรุ่งนี้
อืม
ผมดูไฟแรกชอบเลย
อืม
นะครับจำชื่อนี้ไว้เลยครับศักดิ์กิติในรุ่นในรุ่นเวลเตอร์เวท
ครับศักดิ์กิตินะอืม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 
ใช่ครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ยังมีฉลามศึกวิรณชาที่เราจะดูอยู่ว่าเขาจะเบนมาทางสากล
ครับ
อย่างเต็มตัวหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับที่ก็ยังไงฝากแฟนๆมวยสากลมวยโลกชาวไทยทุกคนนะครับฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วย
ครับผม มี มีแฟนมวยเขาอ่าเขียนมาว่าถ่ายทอดอ่าถ่ายทอดสดไหมช่องไหนอะไรยังไงครับ
เหมือนเดิมเลยครับช่อง Workpoint ครับช่อง
อ่า
Workpoint ยี่สิบสาม
ครับผม
นะครับทุกวันพรุ่งนี้เริ่มต้นบ่ายสองโมง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดใครสะดวกทางออนไลน์นะครับ Facebook The Fighter Thailand
ครับ
YouTube ที แอล Boxing Promotion อันนี้จะเริ่มกันตั้งแต่บ่ายโมงสี่สิบห้า
อืม
ทางออนไลน์เนี่ยดูสนุกเพราะว่าสามารถคอมเมนต์ได้
ครับ อ่า อ๋อ
นะครับคนพากย์ก็จะอ่านคอมเมนต์โต้ตอบกันได้
ครับ ครับ
ติชมกันเรารับฟังเต็มที่นะครับหรือใครสะดวกอยู่บ้านดูทีวีสบายๆก็ทางช่อง
ครับ
Workpoint ยี่สิบสามครับ
ครับผมอ่านอกจากแสงอาทิตย์แล้วก็ยังมีมวยหญิงนะครั้งแรกทั้งสองคนเลยนะนักมวยชาวจีนกับน้องนักมวยไทยที่มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะเสี่ยเอี้ยงครับสุดท้ายนี้เอ้าอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยไหมอ้าวบอกเลย
นั่นแหละครับก็ฝากติดตาม ที แอล Boxing
ครับ
Promotion ครับยังอยู่ที่เดิมครับ Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แล้วก็ถ้าจำไม่ได้คือวันเสาร์แรกของทุกเดือน นะครับแต่บังเอิญว่าพรุ่งนี้เสาร์แรกมันมาตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนพอดี
ครับ
นะครับจะไม่ง่ายเลยเสาร์แรกของทุกเดือน ที แอล ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม
เอาละครับง่ายๆเลยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่คือโปรโมเตอร์ชาวไทยแลนด์เลยนะครับ
ครับขอคำถามสั้นๆนิดหนึ่งครับ
ครับผม
คุณเลี้ยงครับคุยเรื่องเรตติ้งแล้วก็รายการนัดต่อไปหน่อยครับวันไหน
ครับ เอ่อตอนนี้เอาเอาเฉลี่ยองค์รวมแล้วกันนะครับของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดแปด
อัพ
ก็ผมถือว่าก็เป็นอะไรที่โอเคนะ
ครับ
อันนี้คือเฉลี่ยโดยรวมมานะครับแต่มีขึ้นบ้างไปหนึ่งบ้างไปหนึ่งกว่าบ้างหรือบางไฟก็ตกก็จุดหกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่รวมๆที่จุดแปดก็ถือว่า ถือว่า สำหรับมวยสากลในประเทศไทยถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
แต่เป้าของผมจริงๆแล้วอยากให้ได้ประมาณหนึ่ง
ครับ
อยากให้ได้อยากให้ได้เฉลี่ยประมาณหนึ่งทุกไฟ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาดูองค์รวมของ ของรายการภายในปีนี้ดู
ครับแล้วก็นัดต่อไปอะครับเสี่ยเอี้ยง
นัดต่อไปเนี่ยเอ่อ
วันไหนแล้ววางใครไว้เป็นคู่ในรายการ
จะเป็นวันที่หกพฤษภาคม
ครับ
นะครับตอนนี้ที่วางไว้เนี่ยเป็นเพชรใหม่
อืม
นะครับเพชรใหม่ ใช้ชื่อเพชรใหม่อภิชิตพิมพ์เสง
ครับ
จะมาชกชิงแชมป์นะครับ
ครับ
ชิงแชมป์ WBA Asia รุ่นหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์
ครับ
นะครับกับนักชกชาวอังกฤษ
ครับ
แต่ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้งอีกที
โอเค
อันนี้จะยืนเป็นหนึ่งคู่ก่อนแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนี่ยคือ ดังยุทธพ่อลงต้มนะครับหรือดังยุทธพงษ์ทองดี จะป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ นะครับกับนักมวยชาวอุซเบกิสถานนะครับไร้พ่าย
ครับ
ตอนนี้วางไว้สองคู่แต่ที่ ตอนนี้ที่กำลังพูดเพชรใหม่คู่เดียวเนี่ยเพราะว่ากำลังจะมีการคุยกับทางโปรโมเตอร์จีนว่าเฮ้ยผมอยากจะเอา มวยคู่ดังเนี่ยเผื่อไปชกที่ต่างประเทศได้ คือเป็นร่วมจัดคือผมใจลึกๆอยากให้นักมวย
อ๋อ
ใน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 ค่ายหลายๆคนเนี่ยได้ไปมีประสบการณ์ในการไปชกเมืองนอก
ครับ
แบบที่เราจัดเองนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเมืองนอกเรียกไปอะไรไม่ใช่เฮ้ยเราจัดคู่เสนอเขาแล้วไปชกที่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้คือถ้าดังไม่ถ้าคุยกับที่จีนแล้วไม่ไม่สำเร็จก็วันที่หกพฤษภาคมก็จะเป็นการป้องกันหนึ่งคู่แล้วก็เป็นการชิงหนึ่งคู่
ครับ ครับครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ